บรรยากาศการ ล่องแพล่องแก่ง ของ ผู้ที่มาท่องเที่ยวที่นี่
ถือไปด้วยเออสามคนแล้วไม่ถือรับ
บายบายหน่อยบายบายหน่อย
แหมปล่อยมือตัวเองจะตาย
จากไหนครับ
สมุทรปราการครับ
เป็นนักท่องเที่ยวมาจากสมุทรปราการนะครับ สนุกไหมครับ เดี๋ยวลงเว็บไซต์ข่าวเมืองเพชรนะครับพิมพ์เข้าไปนะครับ
ถุงยางเกียร์แตกแล้ว
<laughs>